เอวังเมสุตังเอกังสม,มยังพคขวาพารานสียังวิหารติอิสิปเตนะมิคาทายเตตะตะลโขพควาปัจจาวคีเยพิกขูอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปภาชิเตนะเสวิตภาโยจายังกาเมิสุกามาสุขังลิกานุโยโคฮีโนคัมโมโปชะนนิโกอากะนายโยอานาถาสันติโต โยงจายังอัฐากิลามาฐานุพนุโพโคทุกขังอนายิโตอนัตตสาทิโตเอเตเตพิกเวอุมโพอันเตอนุปปะคมมะ มัชชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกกานีญาณกาณนีอุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวรติกัตมาจะสามิคเวมัชชิมาปฏติปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกกาณนีญาณกาณนีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะ ทังวัตติอายะเมวะอริโยอัจฉิงทางกิโกมะโขเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมาสัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเนนะ อาพิสัมพุทธ,ธาจากักขุกรณียานาัการณีอุปัสสมายะอภิญญยายะสัมโพธ,ธายะนิพานายะสังวัตติอีทังโขปนานะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาลาปีทุกขงังมานานาปีทุกขังโสกัปปะปารัทิวทุกขามูลมานุลัสสุมายาสาปีทุกขาอปีเยหิสป,ปัสโดโค ทุกโขปีเอหีวิปายโยโโยทุกโขยำเป็นจิจลภาติตันปีทุกครั้งค่ะสังกิตเตนะปัจจุปทานะขันธาสุขาอิทังโขปานาพิขเวทุกขาสมุทยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปนโนนภะวิกานันทิลาคัสสาหคตาจัตรตะ ตตาลาภิันีเนเศยทีทางการมตัณหาพระวันตัณหาวิวะภาะวะตัณหาอีทางโขปานะพิขเวทุกข,ข,ขานิโรทอริยสัจจังโยสัจสาเยวะตัณหายะอาเสสะวิลาคานิโทโลโททาโคปานินุสัขโขมุติอานาแลายโยอีทางโขปานะพิขเวทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสัจจังไอ ยะเมวะอริโยอัติกิงคิโกมัคโคเสยะทิทางสัมมาทิฏติสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโนสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสมัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอ,อนานนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปทิญานางอุทัปปธิปัญญาอุทัปปธิวิชาอุทัปปธิอโลกโกอ,อุทัปปธิตังโค ปนิธานทุกขังอริยสัจจังปาล us ินเยยันติเมพิคเวบุพเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทะปาทิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตั้งขปปณิธานทุกขังอริยสัจจังปาลินยาตันติเมพิคเวบุพเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ อิทางทุกข์าสามุทยโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอานะนุสุเตสุธรรมเมสุจกคุงอุทปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอะโลโกอุทาปาทิสังโฆปานิทางทุกข์าสามุทยโยอริยสัจจังปะหาตัพันติเมพิขเวบุเพอานะนุสุเตสุธรรมเมสุจกคุงอุทปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทปาทิอะโลโกอุทาปาทิตังโข ปานิทางทุกขาสามุทธโยอริยสัจจังปาหินันติเมพิคเวบุเพอานุนุนสุตเตทมเมสุจักคงอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข อีทางทุกข์นิโรโทอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญานังอุทปาิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปอธิอโลโกอุทปฏิตังโขปานิทางทุกข์นิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมพิขเวบุเพอานันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาิอโลโกอุทปฏิตังโขปานิทางทุกข์ นิโรธอริยส e <yi> ัจจังสัจจิกามิันติเมวิฆเวบุพเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานักอุทปาธิปัญญาอุทปาธิิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขันนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิฆเวบุพเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญานักอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปานิทางทุกขานิโรธาามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจังพาเวตัมพันติเมพิขเวบุเพอานุตุสุเตสุทเมสุจักขุงอุทาปาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโคปานิทางทุกขานิโรธาามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวบุเพอานาันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคงุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปปติอะโลโกอุทัปปติยาวกีวจัจจะเมพิขเวอีเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวัตถังทาวาทาัสาสักากะนังยะภาภูนัง ยานะทัศนังตะนะสูวิสุทังอโหสิเนนะวาตาหังพิกเวสัเทวเกลโลเกสมาและเกสะหะละหะมะเกสะัตสะัะมจะพาลาหามะนิยาปะชายะสะเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัสมปุทโธปัจจันทาสิงยโตจากโขมี พิขเวอิเมสุจตุสุอิยสัจเจสุอิวันติตาริวัตกะหังทาวาทาัสากาลังยะภาภูนังยานาสัทสนังสุวิสุทธังอหุสียาภา,า,าพังพิขเวสาเทวะเกโลเกสมารเกสาหะระหามาเกสะมะนะพระลาหะามานิยาปะ ชายะสะเทวมนุษายะอนุตลาลังสัมมาสัมโพธิงอภินิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยานาจาปาณเมทะสนังอุทะปาธิากุมปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินาทิธานาปูนภาโวโตติอิธามาโวจาภะคะวาตอัตตมนาปัจจวัคินาภิกขุภะคะวะโต พาสินังอาพิน,นถอุอิมัตสัมมิจะปนะเวกายากาละนัสมิงพันยามานียายัสสมตโตโกทันยัสาวิรชังวีละตมะลังธรรมะจักขุงอุปทาชิยันกิจิสมุทัยยะมันธรรมังสัมพันตังนิโรธะธรรมันติปวติเตจักภะคัตาธรรมะจักเกภุมมาเทวทัส สัตามนุสสาเวสูงเอตัมภะควตาพาลานสิยางอีสิปันนะตะเนมิคาทาเยออนุตลังธรรมะจักกังปะวติตังอัปปะพิวัติยังสามัรเนนะวาพระหราห,าหามะเนวะนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระหามุนาวาเกนะจิละวาโลกัสมมินติภู นางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษสาวสูงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวัดดิงสาเทวะสัทธามนุษสาวสูงตาตะวิดดิงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวะสัทธามนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจุริตาเทวาสัทธามนุษสาวสูง ตุติตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานาลตีเทวาสัตธรรมนุสสเวสุงนิมนาลตีเทวานางสัตว์ทางสุตวาปารนิมมิตวาสติวัติสตีเทวาสัตธรรมนุสสเวสุงปารนิมิตวสาวันติงตังเทวานางสัตว์ทางสุตวาสัพพะระหามกายิกาเทวะ สัทธามานุสาวสุงเอตัมผ้ะมขวตาภาลานสียังอิสิปะเนตเนมิขาทายเยอนุตตลังธรรมมจากกังปวัติตังอาป,ปะติวัติยังมหาสัมมณเนะวาสัปลาหะามะเนนะวาเทะเวานะวามาเลนะวาพาระรามมุนาวาเกนจิวาโกลกาสมินติ อิทธาเตนะคันีนะเตนะมุหูเตนะยาวะสัพพระรหมาโลกาสัตโธอุพอภุคันจิอายันจัสะสะหะสังสีโลกาทาตุส,สังกัมปีสัมปากัมปีสัมปเวทิสัมปะมา,นาโนจะโพรโลโอภาโสโลเกปานุละโหสิอติกกมมวะเทวนางเทวานุภาวังอัฐโธเถ พระวาอุทานังอุทานิสิอัญญาสีวะโตวัตตาโคกุลทันโยอัญญาสีวะตโยโคโกทันโยติอิทิหิชังอายะสัมมันโตโกทันโกทันยะสะอายะโกทันโยเตวะนามาอาโหสิเต อิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุนอนุตตรลังปุริสธรรมมสาราจิสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทธโธภะควาตี สวาขาโตพะควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปะสิโกโอปะนายโกปจัจจตังเวทิตะโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพะคะวโตาสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนพะคะวโต สาวกสังคโคยาญาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังคโคสามีจิตปฏิปันโนพระควโตสาวกสังคโคญาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอ่ะทาปุริสปุคาลาเอสาพระควโตสาวกสังคโคอาหูเนย ปาหุเนโยทักขิเนโยอ,อัญชรีการณิโยอ,อนุตตารังบุญญาเขตังโรกสัสติมณีจินดาปิดยางมันตังยะสังสาโกนางอุปะสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถู โนทีปังกะเลเทโวสุปโปเซติกินจิเทโวเยจักโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยงังกันตังสาลิปุนโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนายนะเยมณีจินดาปิยังจ่าท่านนางสัพเพชนาะพระหูชนาปิยังมามา,มาสักกตวาพุทธสัตนังโอสถังอุตมังวะลงัง หิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสติตานัสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปปัสสะเมตุเตสักตะวาธรรมารัตนางโอสถังอุตมังวะลังปาริลาหูปปัสสะมานังธรรมะเตเชนะโสติตานัสันตุปัทวาสเพทะยาุปปัสสะเมตุเตสักตะวังสังฆารัตนางโอสถังอุตมังวะลัง อาหุเนยังป้าหุเนยยังสังคาเตเชนะโสติตาณสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปะสามเมตุเตหิติปิโสภะคาวาอาระหังสัมมาสัมพุทธววิชาจารณาสัมบันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาราทิสัตถาเทวมนุษานังพุทธโภธคะาวา,าตี สวัสาโตพระคัตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนายโกปัจจัตังเวทิตาโฮวินยูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคญาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอะคาปุริคาปุคาลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโคปาหุเนโยปาหุเนโยชาขิเนโยอันชลีกรลณีโยอนุ ลังบุญญาเขตังโลกัสาตจินดามณีปิดยังมันจังยะสังทาสังโกนางอุปัสสติสิเนหังมาตาปิตาวะโอราหังปัดโภตันจะมหาราชาตวังมังโปสันถูกชโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศติกิจิเทโวเยสัตโก ปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตาปียังกันตังสาลีปุณูพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะณนเยมณีจินดาปียังจะทานังสัพเพชาตาพระหูชนะปียังมะ,มะมะสักกตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวัลังหีตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสติตานัส่วนตูปัทวาสัพเพทุกข,ขาอุปาสรตุเต สักกตวาธรรมะรัตน uh ังโอสถังอุตมังวะลังปาลิหาลูหูปะสามะนังธรรมะเตเชนะโสติตานัสสันตุปทวาสัพเพหยาอูปะสามีตุเตสักกตวาสังขารัตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังขะเตเชนะโสติตานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาบูปะสามีตุเต ิติปิโสพระควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโรกวิทุนอนุตตโรปุริสธรรมาสาลติสัถา,าเทวมนุษสานังพุทโธพระคาวาตีสวาขาโตพระควตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยหีติ ุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอะับปุลิสปุคาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลรกรณียโยอนุ พลังบุญญาเขตัางโลกาสติจินดามณีปียังมันจังยะสังทาสังโกนังอุปสัสันติสีหังมาตาปิตาวาโอตระหังปับภะโภกันจามหาราชาตะวังมังโปพรัตุโนทีปังกาเลเสเฮโวสุเปล เศรษฐกินจิเทโวเยสัตโกปัจชังทสมิกินเนวัฒนาปิยังกันตังสาลิปุณโนโพวันตุเมจิธิลาพังชน,นา,านาเยมณีจินดาปิยังจาทานางสักดิ์ชนาพระุชนะปิยังมะมะสักกะตวาพุทธาัตนางอรสถางอุตมังวัลังฮีตังเทวมนุษะนางพุทธเตเชนะสุธิตา นัสส e, ันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมตุเตศกาตวาธรรมมาลตนังอุสถังอุตมังวะลังปาลิลาหูปาสมันางธรรมเตเชนาโสธิตาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมตุเตศกาตวาสังขาลตนงอุสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยางสังขาเตเชนาโสธิตานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมตุเต